คุณมะกอกคะ คุณเคยเจอบ้านร้างที่หลอนๆไหมคะ หรือว่าเคยได้ยินเรื่องผีผีในบ้านร้างหรือเปล่า
ไม่เคยเลยค่ะทำไมเหรอคะ
งั้นวันนี้ เราจะมาฟังเรื่อง เสียงเคาะจากอีกฟากหนึ่ง เรื่องของพล บ้านหลังเก่าหลังหนึ่งตั้งอยู่ชายป่า รกร้างมานานกว่า50 ปี ไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่อาศัย เพราะมีข่าวลือกันว่าทุกค่ำคืนจะมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น3 ครั้ง และหากใคร เผลอเปิดออกไป พวกเขาจะหายไปตลอดกาล
ว้าวแค่ฟังมาก็น่ากลัวแล้วนะคะแหมอยากฟังต่อเลยค่ะ
แต่พลไม่ใช่คนที่เชื่อเรื่องพวกนี้ง่ายๆ เขาเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยที่สนใจเรื่องราวเหนือธรรมชาติ อยากพิสูจน์ว่าเรื่องเหล่านี้ เป็นแค่ตำนานที่เล่าสู่กันมา ด้วยความท้าทายและอยากรู้อยากเห็น เขาจึงตัดสินใจเข้าไปพักที่บ้านร้างหลังนั้น หนึ่งคืน พร้อมกล้องบันทึกเหตุการณ์
ว้าว
เวลา 4 ทุ่ม 45 นาที พลนั่งอยู่กลางห้อง เปิดไฟฉาย และกล้องมือถือบันทึกภาพภายในบ้าน เฟอร์นิเจอร์ผุพัง ฝุ่นจับหนา และกลิ่นอับโชยเข้าจมูก แต่ทุกครั้งก็ยังดูเป็นบ้านธรรมดา ไม่มีอะไรแปลกประหลาด
คุณนี่ก็ใจกล้านะคะกล้าเข้าไปคนเดียวได้
จริงค่ะ น่ากลัวมากเลย เวลา 5 ทุ่ม 59เงียบสงัด ไม่มีแม้แต่เสียงลมพัด พลเริ่มง่วงและคิดว่านี่อาจเป็นแค่เรื่องหลอกเด็ก เขาหัวเราะกับตนเองก่อนจะปิดไฟฉายและเอนตัวลงนอน
อืม
เวลาเที่ยงคืน ก๊อก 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 เสียงเคาะประตูดังขึ้น พอดีกับเวลาที่ข้ามคืน พลลืมตาขึ้นทันที หัวใจเต้นแรง เขาจ้องไปที่ประตูหน้าบ้านที่ควรจะไม่มีใคร เขาหยิบกล้องขึ้นมาและเดินไปที่ประตู
เริ่มหลอนแล้วสิคะ
ไม่รู้ว่าพลหลอนหรือว่าบ้านหลอนกันแน่ ใครน่ะ พลตะโกนถาม ไม่มีเสียงตอบรับ มีแต่ความเงียบอันน่าขนลุก ก๊อก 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 เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง พลกลืนน้ำลาย ฝ่ามือเปียกเหงื่อ เขายกกล้องขึ้นถ่าย และตัดสินใจเปิดประตูออกช้าๆ ด้านนอกว่างเปล่า มีเพียงความมืดมิด ของป่าล้อมรอบ และลมเย็นยะเยือกที่พัดเข้ามา แต่ก่อนที่เขาจะปิดประตู แกรก เสียงเหมือนบางอย่างขยับอยู่ด้านหลัง พลหันควับกลับไป ภายในบ้านยังดูเหมือนเดิม แต่เขารู้สึกได้ว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง เขาหยิบไฟฉายส่องไปรอบๆ จนกระทั่งลำแสงไปหยุดที่กระจกเก่าๆ ตรงมุมห้อง
ว้าว เริ่มพีคแล้วสิคะ
เงาสะท้อนในกระจกไม่ใช่เขา มันเป็นร่างของใครบางคน ยืนอยู่ตรงนั้นจ้องมาที่เขา ดวงตากวงโบ รอยยิ้มบิดเบี้ยวผิดมนุษย์ และเสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างหู เจ้าคือรายต่อไป จากนั้นทุกอย่างก็ดับวูบ เช้าวันรุ่งขึ้นไม่มีใครพบเห็นพลอีกเลย เหลือเพียงกล้องมือถือของเขาที่ตกอยู่หน้าประตูบ้านร้าง และในวิดีโอล่าสุดที่บันทึกไว้ ก๊อก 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 จบแล้วค่ะ
ว้าวนี่ก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หลอนเอาเรื่องนะคะนี่เป็นเรื่องของคนที่แบบเขาไม่เชื่อเนาะแล้วก็ไปลองดีอยากรู้อยากเห็นไงเห็นไหมเป็นไง
ค่ะ อันนี้ก็เป็นแค่เรื่องเล่าต่อๆกันมานะคะ สำหรับใครที่มีประสบการณ์เจอเรื่องแบบนี้ก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ